กราบสบายดีเนาะ สวัสดีครับนะครับผมกับผมอีกแล้วนะครับ ช่อง Lifestyle นะครับผมกับธนุศักดิ์เช่นเก่าเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะพูดภาษาไทยนะครับผมก่อนอื่นนะครับก็ทักทายสบายดีนะครับพี่ๆทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยด้วยนะครับผมที่แบบ เข้ามารับชมเนาะถ้าแบบมีใครเข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมนะครับก็ก่อนอื่นก็ทักทายสบายดีทุกท่านนะครับเป็นไงบ้างสบายดีไหมครับ อาอากาศทางฝั่งไทยเป็นไงบ้างครับผมยังไงก็ฝากรักษา สุขภาพด้วยนะครับผมนะครับเป็นห่วงครับผมจากผมครับ <laughs> นะครับทุกคนนะครับโอเคนะครับวันนี้เราก็จะไม่ได้มา react นะครับก็จะมาพูด เรื่องหนึ่งนะครับเพราะว่าผมเห็นแบบ พี่ๆนะครับที่เป็นหนุ่มๆสาวไทยอะไรเงี้ยครับที่ติดตามช่องผมด้วยแล้วก็เห็นข่าวด้วยอะไรเงี้ยนะครับส่วนมากพี่ๆหนุ่มไทยจะชอบสาวลาวซะส่วนมากนะครับเป็นส่วนมากๆเลยนะครับเป็นส่วนมากนะครับแล้วก็มีแต่งงานกับ สาวลาวด้วยนะครับหลายคนที่แบบกำลังจีบสาวลาวอะไรเงี้ยนะครับก็วันนั้นผม live stream ไปก็มีพี่คนไทยแบบว่าเออกำลังตามจีบสาวลาวอยู่อะไรสาวภาคใต้อะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ผมก็เชียร์นะครับเชียร์แบบพี่ๆทุกท่านแบบให้แบบจีบสาวลาวให้ติดอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เขาบอกว่าถ้าจีบติดนี้น้องไปเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเถ้าแก่หรือว่าเป็น อ่าเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวให้หน่อย <laughs> ประมาณนี้ครับผมแล้วก็ แต่ผมก็เอ๊ะทำไมแบบไม่ค่อยเห็นข่าวที่แบบ อ่าหนุ่มลาวที่แบบแต่งงานกับสาวไทยเพราะอะไรอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าสาวไทยไม่ชอบหนุ่มลาวหรือเปล่านะครับผมก็อาจจะมีเหตุผลนะครับ คือส่วนมากหนุ่มลาวก็อาจจะ หน้าตาแบบ ขี้เหร่ <laughs> ไม่ไม่ไม่ครับก็มีผู้หน้าตาดีแล้วก็ขี้เหร่ตามไปอะไรเงี้ยครับก็หรือว่าไม่หนุ่มลาวไม่ใช่สเปคสาวไทยหรือเปล่า ก็อาจจะมีส่วนเนาะ อาจจะมีส่วนแหละ นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดประเด็นนี้ด้วยกันนะครับผมนะครับ นะครับอ่ะก่อนจะไปพูดประเด็นนะครับก็อ่าเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังนิดหน่อยนะครับก็คือช่วงนี้นะครับผมก็ติดเรียนด้วยอะไรเงี้ยนะครับก็แบบไม่ได้มาปล่อยคลิปแล้วก็ไม่ได้อัดคลิปด้วยอะไรเงี้ยครับยังไงก็อย่าเพิ่งลืมกันนะครับทุกคนฝากติดตามด้วยนะครับผม <laughs> อย่าแบบว่าลืมกันนะครับ <laughs> นะครับผมแล้วก็ทุกคนก็สามารถติดตามผมได้ถ้าไม่ได้ดูคลิปอะไรเงี้ยก็เข้าไปไลค์รูปให้ผมได้นะครับที่ Facebook นะครับ อ่า Facebook ผมนะครับผมจะขึ้นข้างบนนี้เลยนะครับผมก็ add friend ได้นะครับ อ่าถ้าแบบ ไลน์อะไรเงี้ยครับมันไม่เด้งขึ้นมามันไม่มี chat head นะครับผมก็เลยแบบอาจจะตอบช้าหน่อยนะครับถ้า Facebook ก็อาจจะตอบเร็วหน่อยเพราะว่ามัน chat head ขึ้นมาเรา ถ้าเราเล่นเราก็จะเห็นว่าเออพี่ๆแชทมาอะไรเงี้ยครับผมมาพูดเรื่องค่าดองสาวลาวด้วยแล้วก็ค่าดองสาวไทยนี่ผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับแต่ แต่ผมคิดว่าน่าจะแพงนะครับ คือน่าจะแพงมากๆเลยนะครับผม แต่สำหรับสาวลาวนี่คือก็แล้วแต่ท้องถิ่นด้วยครับผม แล้วแต่จังหวัด แล้วแต่ฐานะครอบครัวนะครับ คือบางพี่ๆหลายท่านก็เข้าใจผิดว่าเออค่าดองสาวลาวแพงจังอะไรเงี้ยครับ ผมว่าแล้วแต่ทางฝ่ายสองฝ่ายตกลงกันครับผม ถ้าแบบมันแพงเกินเราก็ไม่ไหวเลยเราก็ไปต่อ <laughs> แล้วแต่ความรักของสองฝ่ายมากกว่าครับผม ถ้าเห็นใจกันรักกันอะไรเงี้ย ค่าดองมันไม่สำคัญหรอกครับผม มันสำคัญที่หัวใจ <laughs> เนาะพูดซะแบบโอ้โห <laughs> คืออ่าทุกคนแบบคือทุกคนพี่ๆหลายท่านก็ถามมาว่าสเปคหมอนิกยังไงอะไรเงี้ยครับ คือเออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน คือแบบอ่ามีพี่ท่านหนึ่งแบบอ่าว่าเออน้องเรียนจบหมอหรือยังอะไรเงี้ยทำไมใช้คำว่าตัวเองว่าหมออะไรเงี้ยนะครับ ก็คือผมไม่ได้ใช้คำว่าหมอแล้วมันชินปากกับพี่ๆที่เรียกผมนะครับน้องหมอน้องหมออะไรเงี้ยผมก็ชินปากอะไรเงี้ยครับก็ลึ่งเคยลึ่งแบบพูดอะไรเงี้ยครับผมก็คืออยากบอกก่อนผมเป็นนักศึกษาแพทย์นะครับผมยังไม่ได้เป็นหมอรับราชการอะไรเงี้ยนะครับ ก็ยังเรียนอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะครับพี่ๆที่เข้ามาดูใหม่อาจจะยังไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็บอกเลยนะครับผมคือยังเรียนยังเป็นนักศึกษาแพทย์อยู่ครับปีหกครับปีนี้นะครับโอเคครับ <laughs> มาพูดถึงเรื่องสเปคดีกว่าเนาะสเปคก็ผมไม่มีสเปคนะครับผมสำหรับผมนะไม่มีสเปคแต่จะชอบคนหน้าตาหมวยๆหน้าตาแบบเขาเรียกว่าหน้าออกจีนๆหน่อยๆอะไรเงี้ยนะครับผิวพรรณก็ยังไงก็ได้ครับผิวดำแดงก็ได้ผิวขาวก็ได้ก็แล้วแต่ความรักครับผม <laughs> จะชอบคนตัวเล็กครับผมคนตัวตัวเล็กจะชอบคนตัวเล็กๆอะไรเงี้ยครับไม่ชอบคนตัวสูงกว่าหรือจะชอบคนตัวเล็กอะครับผมไม่รู้เหมือนกันนะครับสเปคก็ผมไม่มีสเปคนะครับผมครับผมก็จะชอบคนที่แบบพูดเยอะๆตลกนะครับผมจะพูดแบบพูดตลกแล้วก็เป็นคนที่ชอบคนที่แบบกล้าพูดอะไรเงี้ยครับก็เก่งอ่าผู้หญิงเก่งครับผม <laughs> ก็ไม่รู้สิก็ชอบคนที่แบบผู้หญิงเก่งแล้วก็กล้าพูดกล้าแสดงออกอะไรเงี้ยแบบแบบว่ายังไงดีอะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เสมอไปอะครับไม่สเปคเสมอไปถ้าว่าเจอใครที่แบบมันมันดีมันก็ดีอะไรอย่างเงี้ยครับผมนะครับเนาะอันนี้คือสเปคนะครับผมแล้วก็ถ้าให้ผมแบบแต่งงานกับสาวไทยหรือว่าคบกับคนไทยเนี่ยผมไม่รู้ว่าสาวไทยจะชอบหรือเปล่านะครับเนื่องจากว่าหน้าตาผมก็ขี้เหร่ <laughs> นะครับผมหน้าตาก็ขี้เหร่ด้วยอะไรเงี้ยนะครับก็ สาวไทยคงไม่ชอบแหละ แล้วก็ทำไร่ทำนาด้วยอะไรเงี้ย ผม อ่าก็ไม่รู้นะคือเราเป็นลูกชาวนาแหละมันมีความแบบ เขาเรียกว่าอะไรมันไม่มีความมั่นใจที่แบบจะไปจีบกับเขาก็กลัวเขาไม่แบบ ไม่สนใจเราอะไรเงี้ยเราก็เป็นลูกชาวไร่ชาวนาแล้วก็อีกอย่างเราก็หน้าตาไม่ดีด้วยแล้วก็ ความสามารถไม่พอที่จะไปจีบครับผมแต่หนุ่มไทยอ่ะมาจีบสาวลาวเยอะก็เพราะว่าหนุ่มไทยแบบหน้าตาดีแล้วก็ มีตังค์ด้วย <laughs> สาวลาวก็เลยชอบหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ อาจจะอืมหนุ่มไทยอาจจะคารมเก่งหรือเปล่านะ ผมว่านะ หนึ่งคารมเก่งสองนิสัยดีสามก็ น่าจะอ่า แบบ น่าจะมีประมาณหนึ่งแหละครับผมก็คือมีฐานะมั่นคงอะไรเงี้ยถ้าว่าใช้คำว่ารวยนี่ก็ ไม่ไม่ไม่แบบมีฐานะมั่นคงดีกว่าเนาะก็คือคนไทยก็มีฐานะมั่นคงกว่าแล้วก็มีอาชีพเป็นหลักแหล่งอะไรเงี้ยสาวลาวเลยชอบ นะครับ <laughs> ส่วนหนุ่มลาวก็อาจจะ ประมาณนี้ครับผมแล้วก็อาชีพไม่มั่นคง แล้วก็ อะไรดีอาชีพไม่มั่นคงนะครับผมแล้วก็เงินเดือนต่ำด้วย นะครับที่ลาวเงินเดือนต่ำมากๆแล้วก็ แต่ว่า แต่ว่า สาวไทยน่ารักไหมน่ารักนะครับตามถ้าในสายตาผมนะครับคือดูจาก การที่ผมได้เห็นตามโทรทัศน์นะครับตามทีวีนะครับ สวยๆน่ารักมากๆเลยแล้วก็ตามที่ผมไป เที่ยวด้วยนะครับเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับกรุงเทพมหานครอะไรอย่างเงี้ยครับก็เห็นน่ารักนะครับคนไทยน่ารักมากครับผม นะครับผมแล้วก็ ถ้าแบบว่าผมจะจีบสาวไทยเนี่ยแม่ผมเนี่ยก็น่าจะไม่ห่วงนะแต่ว่าค่าดองนั่นสิค่าดองจะแพงหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็คือประเด็นหนึ่งนะครับผมคิดว่านะ ถ้าถ้าแบบเรา แบบไม่รู้สิ มันก็แล้วแต่นะครับผม ถ้าจีบกับสาวไทยอะไรเงี้ย สาวไทยผมคิดว่าจะชอบแบบหนุ่มเกาหลีมากกว่าสาวไทยจะชอบแบบเกาหลีแบบว่า ฝรั่งอะไรเงี้ย ก็ก็ประมาณนั้นนะครับ <laughs> ก็ตามที่เห็นก็ไม่เห็นสาวไทยแต่งงานกับสาวลาวเลยอ่าไม่ใช่ <laughs> สาวไทยแต่งงานกับหนุ่มลาวเลยอย่างเงี้ยมีแต่หนุ่มไทยแต่งงานกับสาวลาวซะส่วนมากนะครับผม ก็ เนาะ ถ้าแบบ ผมแบบมีสิทธิ์จะเป็นลูกเขยไทยเนี่ยคอมเมนต์ด้วยนะครับผม <laughs> เพราะว่ามีโอกาสเนาะได้แบบไปเที่ยวอะไรเงี้ยไปเจอแบบ สาวไทยคนนึงที่แบบกำลังแบบ โอ้แบบกำลังขายของอะไรเงี้ยหรือว่ากำลังทำงานอยู่มาเจอหนุ่มลาวอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือจินตนาการนะครับผมจินตนาการแล้วก็ แล้วก็บอกว่าอืมเป็นไงมายังไงอันเนี้ยอะไรเงี้ยไปเที่ยวกับเราไหม <laughs> นะครับ ใครก็ได้นะครับ อ่า ถ้าชอบก็ติดต่อมาเนาะ <laughs> เราเล่นเราเล่นเราเล่น อันนี้ก็พูด อ่า เป็นเหมือนเด็กๆกันแหละเนาะ ก็ อ่า ความรักมันก็ขึ้นกับสองคนเนาะ ถ้าแบบไปกันได้มันก็ไปกันได้ ถ้ามันไปกันไม่ได้มันก็ไปกันไม่ได้นะครับ นะครับผม เนาะ เป็นไงบ้างครับสถานการณ์นะครับ วันนี้ที่ลาวอ่ะ เขาแบบมีติดโควิดอีกด้วยนะครับผม นะครับผม ก็คนลาวก็แตกตื่นเนาะ ก็กลัวอะไรเงี้ย แต่ทางภาครัฐเนาะ ท่านก็แบบออกมาแก้ไขสถานการณ์นะครับผม แบบไม่ให้ประชาชนแตกตื่นนะครับ นะครับผม โอ้ ตอนนี้คือแบบ ช่วงนี้ก็เรียนหนักมากนะครับผม ก็ไม่ได้เชิญสาวๆแบบมาออกรายการเลย ก็อยากจะเชิญแบบมาไลฟ์สดด้วยกันอะไรเงี้ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าสาวลาว แล้วก็ผิวสาวลาวด้วย ถ้าว่างๆวันไหนนะครับผม ถ้ามีโอกาสก็จะเชิญสาวๆมาเนาะ นะครับผม อืม ก็ดีนะทุกหนุ่มไทยที่แบบสาวลาวชอบอะไรเงี้ย อยากให้สาวไทยชอบหนุ่มลาวบ้างเหมือนกัน <laughs> ก็เนาะ ก็ ก็มีเหตุผลของสาวไทยที่แบบว่าจะชอบหนุ่มลาว หรือว่าจะชอบ อ่า ประเทศอื่นมันก็แล้วแต่บุคคลนะครับผม ก็อาจจะแบบเนาะสเปคของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกัน ก็คือความชอบของแต่ละประเทศของแต่ละคนมันก็มีความแตกต่างกันอะไรเงี้ยนะครับ ก็เนาะ ก็อาจจะเป็นประเด็นหนึ่งนะครับ ถ้าสาวไทยแบบให้หนุ่มลาวชอบได้เนี่ยนะ ก็แล้วแต่ยังไม่ได้ไปจีบเลยเนาะทุกคน <laughs> ยังไม่ได้จีบเลยก็บอกว่าสาวไทยไม่ชอบหนุ่มลาวแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ชอบที่นี้ก็คือแบบไม่ใช่ว่าไม่ชอบ คือชอบแต่ว่าแบบชอบเป็นแฟนอะไรกันเนี้ยครับ ความหมายผมก็คือแบบว่าไม่ชอบที่แบบเอาหนุ่มลาวเป็นแฟนหรือว่ายังไง หรือว่าผมไม่รู้หรือเปล่านะครับ ก็ไม่ค่อยเห็นข่าวอะไรเงี้ย ก็อาจจะมีส่วนนะครับผมนะ ยังไงก็ตามเนาะ ก็ถ้ามีใครที่แบบชอบหนุ่มลาวก็ติดต่อได้นะครับผม <laughs> นะครับ อ่า โอเคครับนะครับผม นะครับ ติดตามผมด้วยนะครับ ใน Facebook ด้วยนะครับ ถ้าว่าพี่คนไหนที่แบบไม่ได้เห็นดูผมอัดคลิป ถ้าผมมีผมโพสต์รูปหรืออะไรก็เข้าไปไลค์ให้ผมด้วยนะครับ Facebook นะครับ ก็ Nick พี เอส วี นะครับ เดี๋ยวผมเขียนให้ในหน้าจอนี้เลยครับผมนะ โอเคครับ วันนี้ก็จะไปนอนก่อนนะครับทุกคน ดึกแล้ว อัดคลิปวันนี้ดึกแล้วมากๆเลยนะครับผม <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย